ทุกคน สวัสดีนะ วันนี้เกม Dungeons of Dreadlock เนาะ มาไม่เสียงรู้ว่าล่ะ ก็ใช้เสียงเพลงเกมไปแล้วกันเนาะ ก็เกม Dungeon นี้เกม Dungeons of Dreadlock เป็นเกมที่เป็นการเขาเรียกอะไร <coughs> เราเข้าไปไขปริศนาต่างๆแล้วนะไม่อ่านที่เกียจอ่าน อย่า จากที่ดูมาก็อะไรนะเราไปตามหาเราเป็นพี่สาวใช่ไหมไปตามหาน้องชายเนาะ นี่เกมก็บังคับเนาะ นั่งกลางนะ เข้าไป นั่นแหละเป็นเกมแนวไขปริศนาอันนี้เนาะไปเจอมาน่าเล่นดี เติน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  อะไร นั่นแหละประมาณนั้น โอเคเอาใหม่ลืมตะกี้ไปเนาะมา ตืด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 แล้วรอบมันแล้วก็ปีบ มีด <coughs> น่าจะมีด เนาะน่าจะมีด เพราะว่ามันเราจะได้ฆ่าเจ้าพวกซอมบี้พวกนี้ได้เนาะ จะเก็บกวาดมันซะเพราะเรามาเข้ามาโดยที่ไม่มีวุธเลยถามจริงใครเข้า dungeon แล้วไม่มีวุธ ปวดหัวเหลือเกิน
An empty old shell that contains nothing but a
โอเคไม่มีอะไร
The smashed wooden door reveals
ข้ามไปไม่รู้คืออะไรที่แกอ่านด้วยที่แกแปลเนาะ ก็จะลุยไปเรื่อยๆเนาะ <coughs> ใช่แล้วก็อันนี้ด้วย เสียงเกมดังไปไหมเนี่ยกันนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมลดเสียงให้กันนะ โอเคลดเสียงให้ก่อนเพราะอันนี้ไม่ได้ ไอ้ยา อย่างครับนั่นอ่ะ อ๋อเหยียบมีไฟเหรอ โอเคมีไฟเรื่อยๆประมาณนี้ เฮ้ยมาขับยากเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ โอเคกุญแจ ปึ๊บ โอเคเกมง่ายๆแล้วเนาะ ช่วงแรกยังง่ายอยู่ ผมไปศึกษามาเห็นช่วงหลังยากอยู่นะ โอเคมีแมงมุมตรงนั้น ประมาณนี้นิดนึงมันผู้ยากเอ้ยไปแล้วโอเค easy ง่าย ก็เป็นแนวไขปริศนาเนาะแล้วก็บู๊นิดหน่อย หนุกดีชอบอันนี้เกมชอบอยากเล่นโดยอันนี้แล้วเนาะแต่ต้องใช้สมาธิตอนสู้นึงมันเกมมาคำยาก มันใช้นิ้วเลื่อนๆเอาอะ เนาะ โอเคกดปุ่มปุ๊บ มันจะออกมาแน่ๆสัมผัสได้ เนี่ยเห็นปุ่มไหมแปะ อะไรครับ เฮ้ย อะ นักเวทเหรอ นั่นไม่ใช่เพื่อนเราแล้วน่ะ อ๋อ ฮะ ฮะ แล้วเขาเอาตอนนี้เขาฆ่าเราทำไมอ่ะ ช่างมันแล้วกัน แปลกๆตอนนี้เขาฆ่าเราทำไม เจ้ายักษ์น่ารำคาญ เราดูดีกว่าว่าเราฆ่าเจ้านี้หรือเปล่า ดูเหมือนท่านจะฆ่ายากนะเนี่ย น่าจะยากน่าดูในการฆ่ามัน อย่าฆ่า น่าจะรอให้มันตีก่อน อ่ะ ดูฆ่านะอย่าลองอย่าลองเดี๋ยวนะอย่าลองให้มันฆ่า โอเคมา ก็จะมีน่าจะได้อยู่ ต้องตีหนึ่งครั้งเป็นสองเป็นหนึ่งครั้งเป็นสอง เครื่องที่อยากคุยเกมนี้ เฮ้ยไม่ดีฮะเอ็ม ปึ๊บตีปึ๊บตี ปึ๊บเนี่ยโอเคคงฟูไม่ได้จริงๆเนาะ ถ้าฟูได้ก็น่าจะอนาคตนรกก่อนแล้วกันนะ มา น่าจะบังคับไม่ฟูเนาะ โอ้ยตีเหยเลย no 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 อ่ะหามานี่มาอ่ะฮะ ปึ๊บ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  no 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 ทำไม no ทำไมไม่ no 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 is is ไม่ทันต้องรอให้มากกว่านี้เหรอเนี่ย นี่เมื่อกี้มันเลี้ยวกลับด้วย นั่นแหละ โอเคได้ทันโอ เคทันอยู่เนาะ มันตามมาด้วยทุกคน มันตามมาด้วย ไม่ตามมาใช่ไหม โอ้ยแล้วขึ้นมาสอนตอนนี้ มันกดค้างได้ เอ้ยทำไมไปนั่นทำไมไปนั่นอย่า no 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 โอเคเกือบตาย ชั้น8แล้วเดี๋ยวเราไปอยู่ที่ชั้น10แล้วกันเนาะ น่าจะลองโอเค อ่าฮะ หนึ่งสอง อะไรฮะ เฮ้ยจึ๊ก เยี่ยม easy โอเคง่ายๆเนาะในการปราบมัน มันลงหลุมไปแล้ว อือหือ monster เกมนี้ก็ฉลาดแล้วเนี่ย
An old fireplace. Chill. The fire looks.
อ่ะฮะ โอเคนอนพักเนาะ นั่นอยู่ตอนนี้เอ้ย นั่นอยู่ที่ตรงนี้แล้วกันเนาะทุกคน มันหยุดพักพอดีแล้วก็อะไรอะห้องพ่อมดเหรอ ไม่อ่าน จะเข้ามาได้ไหมไม่น่าจะเข้ามาหรอกมั้ง โอเค แล้วส่วนจะมีคนเฝ้าคนหนึ่งหรือเปล่าหรือจะไปด้วยเข้าไหมไม่เข้ามั้งโอเคไม่เข้าเนาะ โอเค ตื่นนอน โอเคตื่นแล้ว ก็ไป เนาะ ปึ๊กเราจะไป save กันที่ด่านต่อไปกันก่อน ด่านที่9ใช่ไหม10แล้วเหรอก็ไป โอเคไหนดูซิเป็นไงมั่ง ด่านต่อไป เห็นละเกียด โอเคนั้นเดี๋ยวเราต่อกันที่ part หน้าดีกว่านะทุกคนก็ part นี้น่าจะเพียงเท่านี้เนาะก็ไว้ฟรีนะลาฟรีแล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บายนะ